ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวงกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูในพลังงานรวมภาพรวมภาพกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมาก เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครหนอใครกันใครหลงเสน่ห์คุณหนักมาก ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ The Moon มีเรื่องครุ่นคิดใดๆหรือเปล่าช่วงนี้อ่า แล้วก็ แปดเหรียญ Eight of Pentacles แต่การเงินดีนะครับ มีใช้มีจ่ายตามปกติ บางท่านอาจจะมีโชคลาภได้ด้วยนะ ในบางท่านนะ แล้วก็ เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles พูดไม่ทันขาดคำว่าโชคลาภ คุณมีโอกาสได้โชคลาภเรื่อยๆ อาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆ ไม่ใหญ่ไม่โตแต่ได้เรื่อยๆ ซึ่งถือว่าดีนะครับ แล้วก็ เอ้ย สองเหรียญ Two of Pentacles การหมุนเวียนเงินเงินทองทองดีมากนะครับ ชีวิตค่อนข้างข้องเกี่ยวกับเงินทองหรือตัวเลข คุณทำงานเกี่ยวกับบัญชีหรือเปล่า ค้าขายหรือเปล่า เออ การหมุนเวียนการเงินดีมากโดดเด่นมากๆ แปดถ้วย Eight of Cups คุณอาจจะมีปัญหาใดๆที่เอ่อเป็นเรื่องเก่าๆในอดีต ซึ่งผมมองว่าถ้า move on ได้จะทำให้คุณโชคดีมากขึ้นนะครับ อืม โอ้สองดาบ Two of Swords มีโอกาสต้องตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่าง อืม ที่อาจจะเข้ามาในเวลาเดียวกัน เป็นเรื่องอะไรได้บ้าง เอ่อ The Tower คุณไม่ต้องกลัว Tower นะครับ อาจจะมีการจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่บางอย่างนะครับ อืม โอ้ โชคดีแน่นอน The Wheel of Fortune ไม่ต้องกลัว Tower เมื่อกี้นะ โชคกำลังดี เหมือนกับดวงดีขึ้นน่ะ เออ อาจจะมีการสูญเสียบางอย่างจบบางอย่างแล้วได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่า อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะครับนะตามหัวข้อนี้เลยนะ ใครหลงเสน่ห์คุณหนักมาก ผมว่าเรื่องความสัมพันธ์แน่นอนเลยห้าเหรียญ Five of Pentacles เออ จะมีบางคนมีความเครียดอยู่ในใจ เป็นไปได้ว่าเป็นฝั่งเขาที่ชอบคุณแต่ยัง action อะไรมากไม่ได้ แล้วก็ โอ้ ราชาไม้เท้า King of Wands รู้ละ แสดงตัวละ คนที่หลงเสน่ห์คุณหนักมาก ตอนนี้เขากำลังจดจดจ้องจ้องมองคุณอยู่ห่างๆ โดยที่ทำอะไรไม่ได้ เข้าใจแล้ว โอเค มาขยายความกันนะครับ วันนี้ อืม ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมาก สปอยไว้เลยจากใบที่สิบว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านการงานโดยตรง เพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณและสภาพแวดล้อมอาจจะมีเรื่องที่คุณต้องครุ่นคิดอยู่บ้างนะ อาจจะมีอารมณ์แปรปรวนไม่ว่าจากสภาพแวดล้อมคนแวดล้อมที่ทำงานหรือใดๆก็แล้วแต่ทำให้คุณเกิดอาการที่มีเรื่องต้องเก็บมาคิดบางทีก็นอนไม่หลับบางทีก็เกิดอารมณ์แปรปรวนอย่างบอกไม่ถูกนะครับไม่ว่าจะเกิดจากสภาวะจิตใจสิ่งรบกวนรอบข้างหรือแม้แต่บางท่านอาจจะเกิดจากภาวะฮอร์โมนบางอย่างในร่างกายลองไปเช็คตรวจสภาพตรวจร่างกายดูบ้างก็ได้นะครับถ้าไม่แน่ใจนะ การดูดวงดูเป็นแนวทางเท่านั้นแต่ถ้าเกิดความผิดปกติใดๆกับร่างกายขอให้พบแพทย์เท่านั้นนะครับนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณจะมีชีวิตที่สุขสบายนะครับแปดเหรียญนี่จริงๆเป็นไพ่เศรษฐีเลยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องร่ำรวยกันทั่วหน้าทุกคนอย่างน้อยที่สุดความว่าแปดเหรียญนี่ก็คือการมีใช้จ่ายตามปกติการมีกินอุดมสมบูรณ์ความเป็นอยู่ที่ปกติสุขแบบนี้ในส่วนใหญ่นะครับบางท่านที่เคยลำบากมาจะฟื้นคืนชีพได้ลืมตาอ้าปากได้ท่านที่ไม่ได้ลำบากอะไรมีโอกาสได้โชคลาภและก็ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นอู้ฟู่มากขึ้นแบบนี้ได้ด้วย คนที่ไม่เคยมีโชคลาภมาก่อนเลยคุณมีโอกาสจะเริ่มมีโชคลาภเข้ามาบ้างอาจจะลองเสี่ยงโชคติดปลายนวมไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบอะไรแบบนี้นะครับไม่ต้องซื้อเยอะนะครับเอาพอสนุกสนุกขำๆเผื่อได้แบบนี้มีโอกาสได้ดวงชะตาณเวลานี้คุณเด่นมากเกี่ยวกับการหมุนเงินเคลื่อนย้ายถ่ายเทเงินอะไรแบบนี้คุณทำงานบัญชีหรือเปล่าค้าขายหรือเปล่าหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขเงินเงินทองทองหรือเปล่ามันโดดเด่นมากนะครับเรียกว่าจะมีเงินหมุนคล่องมือเลยบางทีอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บอะไรมากมายเป็นการรับซ้ายจ่ายขวาแต่เรียกว่าเงินเข้าออกคล่องรับมาจ่ายไปรับมาจ่ายไปพอจ่ายไปแล้วมีเข้ามาอีกอะไรแบบนี้เรียกว่าการใช้การจ่ายลื่นคล่องดีไม่ต้องกลัวเลยนะครับบางทีอาจจะยังไม่มีเงินเก็บชัดเจนนักแต่คุณจะมีสภาพคล่องทางการเงินดีทายให้อย่างนี้อ่าแล้วช่วงเวลาเนี้ยคุณกังวลอะไรเกี่ยวกับอดีตหรือเปล่ามีอดีตบางอย่างที่คุณยัง move on ไม่ได้อดีตบางอย่างที่คุณกังวลดูจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะครับ คุณบางคนอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าหรือเปล่านะครับบางท่านที่อาจยังไม่ลืมคนเก่าอาจจะมีปัญหาใดๆกับคนที่เคยมีความสัมพันธ์ด้วย มีการแยกย้ายกันไปทบทวนชีวิตตัวเองหรือแม้แต่บางคนเพิ่งเลิกกับแฟนมาแบบนี้แต่ยังตัดใจไม่ได้หรือบางท่านอาจจะเป็นขออนุญาตนะบางท่านหย่าร้างมาอะไรแบบนี้แต่ยังคิดถึงกันอยู่ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องแนะนำกันตรงๆตามหน้าไพ่นะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่จะมีคนเก่าหรือไม่ก็แล้วแต่บางทีถ้าเป็นเหตุการณ์เดิมๆสิ่งที่ผ่านไปแล้วอะไรแบบนี้ถ้า move on ได้เร็วเท่าไหร่คุณจะมีโชคดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องการลังเลการตัดสินใจอะไรแบบนี้ก็ขอให้เชื่อในเซนส์เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองนะการดูดวงนี้เป็นการ ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline เท่านั้นว่ามีโอกาสจะเกิดสิ่งใดมีแนวโน้มจะเกิดสิ่งใดแต่ในทางปฏิบัติขอให้คุณเชื่อตัวคุณเองเป็นหลักนะครับนะ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะครับในด้านความสัมพันธ์เป็นไปได้ดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่าคุณอาจจะเพิ่งเลิกกับใครมาหรือตัดความสัมพันธ์ตัดจบกับใครบางคนไปหรือแม้แต่มีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วอยู่ๆก็หายไปมาออกตัวซะแรงเช้าถึงเย็นถึงแล้วเดือนนึงก็หายไปอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับไม่ต้องกังวลนะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆในความสัมพันธ์แบบปุบปับฉับพลันใครบางคนหายไปหรือตัดจบความสัมพันธ์กับใครไปหรือแม้แต่การเข้าใจผิดกับใครก็แล้วแต่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาแทนถ้าคุณเข้าใจผิดกับใครบางคนผิดใจกับใครบางคนมีโอกาสคืนดีกันได้หรือถ้าใครบางคนหายไปมีโอกาสกลับมาแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ต้องการคนเก่าคุณไม่อยากให้ใครกลับมาทั้งนั้นอยากได้คนใหม่ๆคุณก็จะได้คนใหม่ตามโชคชะตาของ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาที่หมุนไปเรื่อยๆหมุนเวียนไปเรื่อยนะครับนะสิ่งเก่าจากไปสิ่งใหม่เข้ามาหมุนเวียนไปตามจังหวะเวลาของชีวิตช่วงเวลานี้คนที่หลงเสน่ห์คุณมากเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านการงานโดยตรงตามที่กล่าวไว้แล้วข้างต้นนะครับมีโอกาสที่ถ้าคุณทำงานประจำมีโอกาสที่คนนี้จะเป็นเจ้านายของคุณหรือหัวหน้าของคุณหรืออย่างน้อยที่สุดคนที่ตำแหน่งเท่าๆกันตำแหน่งใกล้เลี่ยกันแบบนี้จะโดดเด่นมากเรียกว่าพบเจอกันบ่อยๆเจอกันแทบทุกวันจนกลายเป็นความผูกพันความเคยชินจนพัฒนากลายเป็นความหลงเสน่ห์กันอะไรแบบนี้คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองบางทีคุณไม่รู้ตัวแต่คนรอบข้างเขามองคุณอยู่นะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานประจำไม่ได้มีองค์กรใดๆหรือไม่ได้มีเจ้านายไม่ได้มีทีมงานทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ว่าถ้าคุณทำงานอิสระหรือค้าขายคนคนนี้เป็นคนที่ติดต่อประสานงานกับคุณบ่อยๆติดต่อเจรจาค้าขายกับคุณบ่อยๆหรือแม้แต่เป็นหุ้นส่วนคู่ค้าของคุณแม้แต่ลูกค้าของคุณที่มาอุดหนุนเป็นประจำแบบนี้ลองดูซิว่ามีใครที่มาทำท่าผิดสังเกตกับคุณไหมมาอุดหนุนทีๆอุดหนุนบ่อยๆซื้อกันเยอะซื้อกันประจำแบบนี้หรือพยายามแวะเวียนมาหาบ่อยเกินจนคุณสังเกตได้นะครับคนคนนี้จะพยายามเข้าหาคุณบ่อยกว่าคนอื่นลองสังเกตดูนะไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานอิสระหรือค้าขายใดๆก็แล้วแต่คนคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านการงานเขาจะพยายามเข้าหาคุณบ่อยๆเข้าหาคุณมากๆหาเรื่องมาชวนคุยหรือแม้แต่มีกริยาบางอย่างเช่นการเคอะเขินเขินอายหรือว่าดูลุกลี้ลุกลนผิดปกติเวลาอยู่ต่อหน้าคุณอะไรแบบนี้ลองไปสังเกตดูนะคนคนนี้หลงเสน่ห์คุณมากแต่พยายามเก็บอาการไว้เพราะเขารู้ดีว่าช่วงเวลานี้ยังไม่สามารถ action อะไรได้มากมายถ้าช่วงเวลานี้เขา action อะไรมากกับคุณเป็นไปได้ว่าอาจจะผิดใจกันได้หรือเขาเกรงว่าจะมองหน้ากันไม่ติดเพราะมีเรื่องงานค้ำคออยู่ประมาณนี้นะครับคุณเองเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีเสน่ห์ดูเพียบพร้อมในตัวเองในสายตาเขาเพราะฉะนั้นเขามองว่าการจีบคุณไม่น่าจะเป็นเรื่องง่ายและเขาก็ยังกังวลอยู่ว่าคุณมีใครแล้วหรือยังกรณีนี้ประมาณนี้นะครับเขาพยายามหาข้อมูลอยู่ว่าคุณมีใครหรือยังกรณีที่คุณมีคู่แล้วแล้วเขาก็รู้เขาก็จะแอบชอบคุณอยู่เงียบๆซึ่งทำอะไรไม่ได้แน่นอนซึ่งก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วเขาก็รู้ว่าคุณโสดเนี่ยเขาก็จะมีลุ้นแล้วก็ มีโอกาสที่พยายามจะหาทางเข้าใกล้ชิดคุณพยายามมาทำคะแนนอยู่ จังหวะชีวิตช่วงนี้มันเป็นเวลาที่ค่อนข้างดีต่อการเจริญเติบโตด้านการงานการเงินดังกล่าวข้างต้น แต่ถ้าถามเรื่องความสัมพันธ์ต้องทำนายตามตรงนะว่าวันนี้พลังงานความรักความสัมพันธ์ไม่เด่น สิ่งที่เด่นชัดคือการงานการเงินและโชคลาภคุณจะดีเอาการงานการเงินไว้ก่อนนะ เงินดีงานดีเดี๋ยวความรักดีเองชีวิตดีๆมาเอง แต่ที่แน่ๆมีคนที่หลงเสน่ห์คุณหนักมากดังกล่าว ส่วนคุณจะจัดการยังไงกับเขา แนะนำตามตรงว่าไม่ต้องทำอะไร ใช้ชีวิตตามปกติเว้นระยะห่างเท่าที่ควรจะเป็น แต่ก็ไม่ต้องไปแสดงออกว่าไม่ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะ ให้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็วางตัวปกติไป ถ้าเป็นหุ้นส่วนเป็นลูกค้าคู่ค้าก็วางตัวปกติทำมาค้าขายกันไปตามปกตินะ แต่ก็ลองสังเกตดูกันแล้วกันว่าคนนี้จะพยายามกระเถิบเข้ามาใกล้คุณเรื่อยๆ ด้วยความหลงเสน่ห์คุณเขาพยายามหาทางเข้าหาคุณ ถ้าคุณสงสัยว่าคนนี้จะมีพิษมีภัยใด ๆ หรือไม่ทำนายไว้ให้เลยว่าไม่ได้มีพิษมีภัยแต่อย่างใดนะครับ และก็จะไม่ได้มาก่อความรำคาญใด ๆ ที่เหลืออยู่ที่คุณแล้วว่าคุณเองถูกใจเขาหรือไม่ ถ้าถูกใจก็ลองเปิดทางให้เขาเข้ามาใกล้คุณได้บ้างอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าไม่ถูกใจก็เว้นระยะห่างเอาไว้ไม่ต้องไปสานต่ออะไรนะครับ เพราะว่าดวงชะตาความรักความสัมพันธ์บอกตรงๆ อีกครั้งหนึ่งว่ายังไม่เด่น ไปเด่นการงานการเงินมากกว่าประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดเพิ่มเติมกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใด ๆ หรือแม้แต่มีคำเตือนใด ๆ หรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห อัศวินดาบ Knight of Swords คุณยังไม่ต้องสนใจเรื่องความสัมพันธ์มากนัก ใครจะชอบคุณ ใครจะหลงเสน่ห์คุณก็ให้เขาชอบไปนะ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดตามดวงชะตาใบสรุปนี้บ่งบอกว่าคุณจะมีคนเข้ามาชอบเรื่อยๆ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณพิจารณาไปรายบุคคลได้เลยว่าใครมาดีไม่ดียังไงถูกสเปคไหมอะไรไหมอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วเว้นระยะห่างให้ดีวางตัวให้ดีอย่าเผลอนะครับ อย่าเผลอใจถ้าใครมาจีบเพิ่ม คนมีคู่อย่าหวั่นไหว แต่ถ้าคนโสดสามารถคบทุกคนไว้เป็นแบบเพื่อนได้ แล้วค่อยๆตัดสินใจไปไม่ต้องรีบนะครับ ย้ำว่าช่วงเวลานี้การงานการเงินดีกว่าเด่นกว่าเอางานเอาเงินก่อนนะครับ โชคดีมาแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ